เรานะเป็นแพลตฟอร์มที่หนึ่งวันนี้เมื่อเราไปอยู่สหรัฐอเมริกา เราให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเป็นโบรกเกอร์ รหัสของเราเนี่ยแลกเปลี่ยนเงิน
อืม
เราได้ค่าแลกเปลี่ยนเงินด้วย
อืม
นั่นเนี้ยพอเราได้ค่าแลกเปลี่ยนเงินอย่างที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ถูกไหมถามว่าวันนี้รายได้ที่ทุกคนมาแลกเป็นเงินอเมริกา เราก็สามารถที่จะได้ค่าแลกอีก
อ๋อ อืม
ตามค่าที่เราแลก
ตามเลย เออ
สมมุติวันนี้คนที่ต้องการโอนเงินมาเงินไทย
เออ
คนต้องการแลกจากเงินไทยเป็นเงินอเมริกา
เออ
แลกกี่บาทเราได้ตรงนั้นด้วย
ครับ
นั้นวันนี้ให้ส่วนต่างๆ พวกนี้หนึ่งให้แฟนตัวเองทำ
อืม
สิ่งที่ทำตรงนี้นะโหลดแอปให้ทางประเทศนั้นดูว่าแอปของเราเนี่ย เหมือนกับแอป Lazada
เออ
เหมือนกับแอป Facebook
ครับ
เหมือนกับแอปเราของเราเนี่ยเป็นแอปที่วันนี้เนาะเราเป็นเจ้าของแอป Lazada เจ้าของรวยคนเดียว
อืม
แต่วันนี้เราเป็นเจ้าของแอปเนี่ยที่ทุกคนเอาสินค้าเข้ามาร่วม แต่วันนี้เราทำข้อ1กับข้อ2ขยายแอปก่อน
ขยายแอปก่อน
ถูกต้องเมื่อเรามี Big Data ประมาณ100คน ให้แฟนหรือให้คนที่นั่น ติดต่อโครงข่าย
สัญญาณโทรศัพท์
เพราะต่างประเทศถูกต้อง เราจะเป็นต้นสายเลย ที่วันนี้ที่อเมริกามาเติม
อืม
เพราะมีคนอเมริกานะมาบอกพี่หมูเอง ว่าวันนี้ถ้ามีแอปเนี้ยไปอยู่ประเทศเขาอะ ว้าวเลย
อืม
วันนี้เขาจ่ายแบบไม่ได้ตังค์กับจ่ายได้ตังค์อะเขาจ่ายแบบได้ตังค์ดีกว่า เปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน ให้เป็นกิจการขนาดใหญ่ ให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้คำว่าเจ้าของแอปของเราเนี่ย ลงทุนครั้งเดียว
อืม
คำว่าหลักพันถึงหลักหมื่น แล้วสร้างรายได้มหาศาล นี่คือสิ่งเดียว เนี่ยแค่นี้เอง ให้เขาไปถ่ายทอดให้ได้
แอปเราก็เป็นการ สะสม Big Data ของชื่อแต่ละรายชื่อที่ไปอยู่ในระบบเราหมด
ถูกต้อง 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 วันนี้อ่ะลิงก์ของเราเนี่ยเราสามารถ โหลดผ่านถูกไหม Play Store App Store ได้ นั้นวันนี้แอปของเราตรงนี้ให้เห็นหน้าแอปเลย
อืม
ว่าวันนี้ที่เราโหลดมาเนี่ย มือถือทุกคน
มี
สามารถโหลดได้
โหลดได้หมด
ถูกต้อง โหลดจาก Play Store App Store
อืม
นั้นพอโหลดได้ปุ๊บเนี่ยให้เขาเข้าไปดูหน้าเพจของเราเลย
ที่
ว่าวันนี้หน้าเพจของเราสามารถมีอะไรบ้าง ร้านค้าเราซื้อสินค้าออนไลน์ ไปที่ซื้อสินค้าทุกการทำธุรกรรม
อืม
นั้นวันนี้ธุรกรรมอันนี้อยู่ในประเทศไทยแต่ถ้าวันนี้
ครับ
Big Data อยู่อเมริกาประมาณ100คน1,000คน
อืม
เขาก็เอา
สินค้า100คน 1,000คนนั่นแหละเอามาใส่ไว้ในนี้
สินค้ามาใส่ในนี้ถูกต้องหมุนเวียน
ซื้อกินกันอยู่ในนั้นอ่ะ
ถูกต้องผ้าไหมของแฟน ถูกไหมเอาเป็นโมเดลเลย
อืมอืม ร้านข้าว
ว่าวันนี้ร้านเข้ามาอยู่ในระบบ
อืม
และทุกคนไปจ่ายผ่านมี PP พอเราแตะไปที่แอปปุ๊บ
อืม
ถูกไหมฮะวันนี้เราจะจ่ายค่าพรบรถ
เออ อืม
เราไปดูนี่เราจะมีคะแนน นั้นวันนี้ทุกการจ่ายเนี่ยคะแนนที่เราได้ตรงนี้ เป็นเงินกลับมาให้เราด้วย มันไม่เยอะหรอก
ใช่
แต่เป็นลักษณะที่ว่าวันนี้
เออ
ทุกการจับจ่ายใช้สอยเราไม่เคยได้คืน
ใช่
ถ้าวันนี้คนอเมริกา สมมุติ100ล้านคน
อืม
เอาแค่ล้านคนพอ
เออ
และเราเอาแค่1 บาท ว้าวไหม
1 ล้านบาทแล้ว
ถูกต้อง แล้ววันนี้คนอเมริกาใช้เน็ตใช้โทรกันขนาดไหน
เออ ใช่
แต่เราต้องขยาย Big Data ก่อน หน้าที่ของเรา
อืม
ใครเป็นต้นกำเนิดที่อเมริกาหาคนเอาจริงหานักเครือข่ายแอมเวย์มาคุย และรับรองเราเติบโตไวมากๆหาพวกนักเครือข่ายและเราจะไม่ยาก
อืม อืม เพราะเครือข่ายมันไม่ต้องอธิบายเยอะ
ถูกต้องเขาจะเข้าใจโจทย์
อืม
ว่าวันนี้งานของเราวันนี้เนาะเราเป็นเครือข่ายที่ลงทุนครั้งเดียว
อืม
นั้นวันนี้โค้ชหมูเองนะเชื่อ 1,000,000% ว่าวันนี้ของเราเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของโลก
อืม
นั้นวันนี้ไม่มีใครกล้าเลียนแบบและลิขสิทธิ์ของเราจะมาเป็นแบบ
นิพนธ์ ดุษฎีนิพนธ์
ดุษฎีนิพนธ์เลย
อืม
นั้นวันนี้พอท่านประธานได้เล่มนี้มาเป็นดุษฎีนิพนธ์เราซื้อสมุดเล่มนี้ไปให้ต่างประเทศ ทันนี้จบเลย
เขาอ่านเอง
ถูกต้อง
บรรยายเองแผนธุรกิจอยู่ในนั้นหมด
ถูกต้อง ถูกต้อง
หัวใจก็อยู่ในนั้น
ใช่นี่แหละ หัวใจของเราคือแอปพลิเคชันหัวเจาะเราถูกไหมฮะคือสินค้าที่อยู่ในรูปแบบแพลตฟอร์มของเรานั้นวันนี้เราจะเอาแพลตฟอร์มไหนเข้า สิ่งแรกเลยโครงข่าย วันนี้โครงข่ายของเราที่เราเติมเงินได้เนี่ยเราเติมเงินได้3ค่ายนี่คือในประเทศไทย
อา ครับ
นั้นวันนี้เราต้องการเติมเงินที่อเมริกาเราสร้าง Big Data ก่อน
อืม
อย่างน้อย100คน
อืม
ล้านคนเนี่ยจาก100ไปล้านจาก10คนไป100คน100คนไปพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนก่อนมาเมืองไทยหา1คนที่เอาจริง หาสัก10คนแล้วดูว่า10คนเนี่ยใครมีร้านข้าวไทยบ้าง
อืม
ไปหาร้านข้าวประเทศไทย
อืม
ไทยอุดหนุนไทยและยิ่งคนอเมริกาเห็นแบบนี้นะว้าวเลย
อืม
ลองดู
อา
นะแล้วจะได้ให้ท่านประธานไปขอสคบที่นั่น
โอเคขอบคุณมาก โมเดลนี้ ว้าวสุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับพี่หมูวันนี้ฝากถึงแม่เนาะเออนี่ใช้เวลา4นาทีก็ถือว่าส่งต่อได้หมดเลยขอบคุณมากพี่หมูนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้าโอเค โอเคจ้า
สวัสดีครับ